สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะกับ หัวข้อ LoveStory วันนี้เอา LoveStory มาไว้ตอนตอนค่ำนะคะ เพราะว่า อยากเอาข่าวดีในวันคริสต์มาสไว้ในตอนเช้าให้ทุกคนได้เจอข่าวดีก่อนนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่า LoveStory วันนี้จะเป็นความรักในรูปแบบไหนเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ขอเช็คพลังงาน ของคุณกับเขากันก่อน อุ้ย ขอดูสถานการณ์ก่อนนะ โอ้โห ทำไมมันดีดีล่ะ สถานการณ์ คือ เฮ้ยบางคน บางคนไปไกลเลยอะบางคนไปไกลถึงขั้นแบบ มีข่าวดีกันแล้วอะ คือความรักความสัมพันธ์ของคุณอะ ดูเหมือนแบบกำลังอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะช่วงเนี้ย แบบ รักกันดีมากๆ ดีเวอร์ดีวัง เหมือนอยู่ในความฝันเป็นเป็นความเป็นความฝันที่จับต้องได้ด้วย คือ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่จินตนาการเอาไว้ เป็นสิ่งที่คาดหวัง เป็นสิ่งที่ปรารถนาจะให้เกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตจริง ก็คือประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์เห็นไหม หกถ้วย เอ้ยหกหกไม้เท้านะคะไพ่ Victory อืม แล้วนี่ก็คือสี่ไม้เท้า มันเหมือนกับคุณได้เจอคู่ของคุณเป็นคู่ที่แท้จริง คุณกับเขาเป็นคู่คู่แบบ คู่สร้างคู่สม คู่แท้ คู่พรหมลิขิตอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบได้ลงเอยกัน ได้ลงเอยกันแล้ว บางคนกำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ หรือบางคน ก็คือมีข่าวดีแล้ว ก็คือเขามาขอเรียบร้อยแล้ว มาขอแต่งงานหรือคุณขอแต่งงานแล้ว มีการพูดคุย มีการ วางแผนการแต่งงานหรือหาฤกษ์หายามอะไรกันเรียบร้อยแล้วอะนะคะ ถ้าอย่างบางคนก็ กำลังจะถูกขอแต่งหรือว่ากำลังจะมีการพูดคุยกันเรื่องแต่งงาน หรือการสร้างครอบครัว การสร้างอนาคตร่วมกัน หรือการใช้ชีวิตร่วมกันที่แบบ อยู่กินกันแบบจริงจังอะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ เฮ้ย energy ดีจนไม่อยากเปิดไพ่ต่อ อืม คือ ภาพรวมมันออกมาดีมากๆอะสถานการณ์ในตอนนี้นะ อ่ะ อุ้ย งั้นขอดูตัวคุณบ้าง ขอดู energy ของคุณบ้าง อันนี้เป็น energy ภาพรวมในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคน แต่ขอตอนนี้ขอดู energy ของคุณในตอนนี้ก่อนนะ โอเค แล้วขอดู energy ของ ของฝั่งเขาบ้าง ขอดู energy ฝั่งเขาคนนั้นบ้าง ผู้อ่านเห็นบางอย่างที่มันเหมือนกันระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมีพลังงานบางอย่างที่ ที่เหมือนกันระหว่างคุณกับเขา ก็คือ พลังงานของความ มุ่งมั่น มีความมุ่งมั่น มีความ เหมือนมีเป้าหมาย แล้วอยากจะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จ ซึ่งผู้อ่านมองว่าเป้าหมายของคุณทั้งสองคนน่ะคือจุดเดียวกัน ก็คือ การทำความสัมพันธ์เนี้ย ให้มันประสบความสำเร็จ เหมือนกับว่าคุณกับเขาน่าจะเคยห่างกันมาแล้วรอบหนึ่ง หรือเคยเคยเลิกลากันไป หรือว่าเคย เคยจบความสัมพันธ์ หรือแยกทางกัน ห่างกันไปจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่มันมีการกลับมาใหม่ คือฝั่งคุณเหมือนต้องการแบบเริ่มใหม่เลย เคลียร์ใหม่ เริ่มต้นใหม่ และมีความมุ่งมั่น ก่อนหน้าเนี้ย ไอ้ ไอ้ตอนที่ปล่อยมือกันไปครั้งก่อนเนี่ย มันมีปัญหา มันอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่ ที่ ที่ถอย ที่ยอมถอยจากปัญหานั้น คือ ไม่ ไม่สู้ต่ออะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีความหวาดกลัว มีความไม่มั่นใจ แต่กลับมาครั้งเนี้ย คุณมีความมุ่งมั่น คุณ คุณรู้แหละว่า มันเสี่ยง รู้แหละว่าปัญหามัน มันมีอยู่ แต่ครั้งนี้ที่คุณกลับมาเนี่ย คุณมาแบบคุณพร้อมมาก พร้อมลุย พร้อมที่จะสู้กับปัญหา เขาเหรอ เขาก็พร้อมเหมือนกัน คือเขาก็แบบ จะสู้จนกว่าจะได้ชัยชนะ สะบักสะบอมแค่ไหนก็คือแบบ ไม่สนแล้วอ่ะก็จะเต็มที่เขาต้องการที่จะรักษาคุณไว้คุณก็ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาคือเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เนี่ยแล้วความมุ่งมั่นมีทั้งคู่เลยมีทั้งสองคนเลยปัญหาอุปสรรคอะไรคุณพร้อมจะลุยเขาเองก็ไม่กลัวไม่หวาดกลัวเหมือนกันพร้อมพร้อมลุยจนกว่าจะได้ชัยชนะมาเหมือนกันและเห็นไหมเขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมากๆที่จะ สร้างความสัมพันธ์เนี้ยให้มันไปถึงจุดที่ ที่เขาคาดหวังเอาไว้ก็คือได้รักกันได้อยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตร่วมกัน พูดถึงการเริ่มต้นใหม่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่คุณอยากจะ set zero แบบ เริ่มใหม่ทั้งหมดเหมือนเคลียร์ energy เก่าๆไปหมดเลยอะ ก่อนหน้านั้นไม่ว่าใครจะทำอะไรไว้ยังไง อาจจะมีคนผิดหรือหรือหรือไม่มีเรื่องอะไรกันก็ได้อะแต่อาจจะแบบมีทัศนคติเอ่อทัศนคติอะไรที่ไม่ตรงกันหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็แล้วแต่ก็คือคุณ คุณเคลียร์ออกหมดเลยคุณคุณไม่เอาเรื่องเก่าๆมา เป็นปัญหาในการ ที่จะเริ่มต้นใหม่เลย energy ของคุณคือแบบเหมือนเหมือน set zero อะค่ะเริ่มแบบจากศูนย์เลยอะส่วนของเขาอะเขาก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะอะไรเพราะเขาอยากอยากจะมีคุณเอาไว้ในชีวิต ต่อให้มันจะแบบอุปสรรคมันเยอะ มันเยอะแยะอะไรก็ตามเขาก็จะแบบพยายาม เขามุ่งมั่นมาก เนี่ยแล้วเขาก็แบบ อยากได้โอกาส มันเป็นโอกาสดีๆแล้วคุณสองคนมีความรู้สึกที่ตรงกัน คนหนึงก็อยากเริ่มต้นอีกคนหนึงก็อยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกันอยากให้โอกาสกันและกันอยากมีกันและกันเอาไว้ในชีวิต คุณยังหนักแน่นมั่นคงกับเขาเขาเองก็ไม่ได้อยากจะปล่อยมือจากคุณ คุณมีความรู้สึกดีๆมาให้เขา เขาเองเนี่ย ก็อยากได้โอกาสจากคุณแล้วก็พร้อมที่จะมอบโอกาส ความรู้สึกดีๆให้กับคุณเช่นกัน เออมันเป็นพลังงานที่มันตรงกันมากแล้วผู้อ่านรู้สึกว่าบางทีนะนี่มันอาจจะเป็นเรื่องราวของ twin flame คือมันมันมีการห่างกันไปครั้งหนึ่งก่อน จะหนึ่งครั้งหรือกี่ครั้งก็แล้วแต่นะคะแต่ครั้งนี้กลับมาเนี่ยผู้อ่านรู้สึกว่ามันเป็นการ reunion แล้วนะ มันเหมือนแบบคุณสองคนอะได้ไปไปเติบโตได้ไปคิด ไปกลั่นกรองความคิดของตัวเองมาดีแล้วอะว่า ไม่ว่าปัญหาอะไรมันจะเกิดขึ้นอะ เหมือนคุณเป็นคุณในอีกเลเวลหนึ่ง เขาก็แบบไป up level ของเขามาแล้ว พร้อมลุยแล้วอะ เหมือนเติบโตแล้วอะไรก็เอาไม่อยู่ อะไรก็ฉุดคุณกับเขาไม่อยู่แล้ว ก็คนมันจะต้องได้กลับมายูเอ่อ reunion กันนะคะ ต้องกลับมาเจอกัน ต้องกลับมารักกัน ต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน เรียกว่ามันถึงเวลาแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าก่อนหน้าเนี่ย มันมีปัญหาอะไร มันก็คือสิ่งที่มันจำเป็นต้องเกิด เออ มันจำเป็นต้องเกิดและมันเกิดขึ้น เพื่ออาจจะเป็นบททดสอบ หรือเพื่อไปกระตุ้นให้คุณสองคน ต้องพัฒนาตัวเองในด้านใดด้านหนึ่ง เช่น ถ้าสมมุตินะ เช่นถ้าเขามีปมในใจอะไรบางอย่าง ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นให้เขาต้องกลับไปแก้ปม ไปเคลียร์ปมตรงนี้ เพื่อให้เขาแบบ เป็นเขาในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ดีกว่าเดิมอ่ะ คือเขาจะมีปมแบบนี้ตลอดไปไม่ได้ เพราะว่าพอเขามาเจอคุณแล้ว ด้วยความที่คุณสองคนเป็น twin flame อ่ะ เวลาเจอกันอ่ะ มันจะเหมือนแบบช่วยสนับสนุนกันและกันให้ ให้ชีวิตมันดีขึ้น อืม หรือถ้าคุณ คุณเองมี มีปัญหาอะไร มีปมอะไร มีนิสัยอะไรที่ ที่ควรจะต้องแก้ไข ที่ควรจะต้องปรับปรุง การเจอเขา เขาจะทำให้คุณรู้ว่า คุณจะต้องแก้ในจุดจุดนั้น อืม แล้วบางทีเนี่ย มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบางอย่าง เพื่อทำให้คุณสองคนเนี่ย ต้องแยกจากกัน มันเป็นการกระตุ้น พอแยกจากกันแล้วมันจะยิ่งมีความรู้สึกว่า เออ มัน มันถึงเวลาที่จะต้องไปแก้ไขจุดนี้ เขาก็แบบ ได้กลับมาคิดว่า เออ ถ้าเขาอยากจะมีคุณอยู่ เขาจะต้องแก้ปมตรงนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วต่างคนจะพยายามแก้ไขเรื่องของตัวเอง กลายเป็นคนใหม่ที่แบบดีกว่าเดิม สมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ได้กลับมาเจอกัน มีความพร้อม จากตอนแรกนะ อาจจะแบบเคยกลัวปัญหา หรือเคยแบบหนีปัญหา ไม่สู้ เห็นว่าแบบเส้นทางความรักมันมีอุปสรรคเยอะ ก็ใจฝ่อ ถอย ไม่เอา ไม่สู้ อะไรแบบเนี้ย แต่พอห่างกันไปปุ๊บ มันทำให้รู้ว่า ต่างคนต่างมีความรู้สึกต่อกัน มีความรักต่อกัน แล้วก็ไม่ ไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับใครอีกแล้ว ไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้กับใครได้ง่ายๆ เป็นเหมือนสิ่งมีค่าที่หาเจอแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะสูญเสียไป ก็เลยทำให้จะต้อง ต่างคนต่างจะต้องมา แก้ไขหรือปรับปรุงตัว แก้จุดบกพร่องของตัวเอง แล้วกลับมาเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่ อันนี้ยกตัวอย่างถ้าคนที่แบบมีปัญหาแล้วกลัวปัญหาหนีปัญหา ตอนนี้คือกลับมาคือพร้อมสู้พร้อมลุยมากอะ มันเป็นไปได้นะคะว่าก่อนหน้านี้คุณสองคนอาจจะแบบ เออ ต้องปล่อยมือกันเพราะว่าแบบปัญหามันเยอะแยะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบยอมแพ้ยอมแพ้ไปก่อน แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนอยากลองอยากลองอีกครั้ง อยากกลับมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มาครั้งนี้มันเหมือนมีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมมากๆ อืม ว้าว เอาล่ะ ก็อย่างที่บอกว่า คราวนี้คุณสองคนเนี่ยกลับมาด้วยความมุ่งมั่นทั้งคู่ ต่อให้อะไรมันจะแบบ หนักหนาสาหัสมากมาย คุณพร้อมที่จะแบกรับเอาไว้ แล้วกลับมาเนี่ยเพื่อที่จะมา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ผสานรอยร้าว ต้องการให้ เปลี่ยนแปลง energy เปลี่ยนแปลงพลังงาน เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ ที่มันไม่ดีให้ดีขึ้น เปลี่ยนจากความ เหนื่อยยาก ความลำบาก กลายเป็นความเสถียร ความมั่นคง ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นก็เหมือนกับว่า เอ่อ เปลี่ยนจาก ลูกจ้างที่ทำงานหนัก ทำงานงกงก กลายมาเป็น ซี อี โอ ผู้นั่งสั่งงานคุมงาน คือสถานการณ์มันเปลี่ยนแบบนั้นน่ะ จากที่แบบเหนื่อยยากลำบากทุกข์ยากอะไรอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นแบบ ทุกอย่างมันจะง่าย มันสบาย มันเหมือนแบบ มันมีความมั่นคงมากขึ้น จากที่ อะไรอะไรก็ไม่มั่นคง อะไรอะไรก็แบบ ดูจะสั่นคลอนได้ตลอดเวลา แล้วก็ดูลำบาก ดูเหน็ดเหนื่อย มันจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นอะไรอะไรมันก็ง่าย สบาย เสถียร มั่นคง เออ โอเค ดีใจด้วยนะคะ มันถึงเวลาของพวกคุณแล้ว อือฮึ แล้วก็อีกนิดนึง เมื่อกี้รู้สึกอีกนิดนึงก็คือว่าบางคนอาจจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ ก็เช่นถ้ามีการแต่งงาน มีการตกลงในเรื่องการแต่งงาน อาจจะมีใครบางคนต้องย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เช่นคุณอาจจะย้ายไปอยู่กับเขา คือมันเป็นการน่าจะย้ายไกลอ่ะ คุณสองคนอาจจะแบบ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาติได้นะ อาจจะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศ หรือเขาย้ายมาอยู่กับคุณ อะไรแบบนี้ก็ได้ อืม บางคนนะ ถ้า ถ้าแบบเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ ที่จะเป็นชาวต่างชาติ หรือ อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน อยู่กันคนละจังหวัด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องมีการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงถิ่นที่ถูก เอ่อ เปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ เกิดขึ้น แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ที่นำมาซึ่งความมั่นคงในชีวิต เพราะฉะนั้นเปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะ เออ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลหรอก นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ดีใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ